ทุกคนนี่ ร้านแกงใต้ทุกคนอยู่ตรงสี่แยกเกษตรเนาะสี่แยกกับสามแยกอ่ะเธอ
สี่แยกค่ะ
นี่ฮะทางไปรังสิตตรงไปโน่นแล้วถ้าไปทางนี้ไปไหนนะไปนวมินทร์เนาะเกษตรนวมินทร์เราก็มากินแกงใต้ที่อร่อยที่สุดในสามโลกนครศรีเลิศมาก อันนี้แกงกล้วยฮะ
แกงกะทิไก่ลูกกล้วย
เลิศ เคล็ดลับอะไรไหนบอกมาบ้างสิ ทำไมถึงได้มัดใจชาวโลก
เผ็ดค่ะอันดับแรกเผ็ดและอร่อยกลมกล่อม
เผ็ดแซ่บเผ็ดแบบอร่อยนะฮะอันนี้แกงกล้วยใช้กล้วยอะไรจ๊ะ
ค่ะ ใช้ใช้เอ่อภาษาใต้เราเรียกกล้วยหมากเนาะ
เหรอ
หรือว่าเล็บมือนาง
อืมอร่อยมาก
อร่อยกลมกล่อม
อร่อยมากทุกคนจริงๆคำนี้ไม่ควรจะพูดบ่อยนะ ถูกไหมมันเหมือนกับเราพูดแล้วอวยกันเกินไปไง
อันนี้แกงส้มปลาทะเลยอดมะพร้าว
แต่มันอร่อยจริงนะฉันไม่พูดอร่อยเราจะพูดว่าอะไรอร่อยใช่ไหมอร่อย
โรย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 
ร้อยแรงอก
ภาษาใต้บอกว่าโรย
อืม มาสัมภาษณ์พี่บ้างสิเร็วอยากให้ถามพี่เลย ว่ามาทำอะไร
มาทำอะไรที่นี่คะ
มางานเกษตรแฟร์นี่ไงทุกคนช่วงนี้มีงานเกษตรแฟร์จำง่ายๆนะพอใครมางานเกษตรแฟร์เนี่ย
จะต้องมาแวะที่นี่
ข้ามมากินแกงใต้ตรงนี้จะเป็นสี่แยกศูนย์อาหารกินซ่าถ้าเกิดตรงไปตรงนี้เป็นงามวงวานเดอะมอลล์จำง่ายมากค่ะ จำง่ายมากแล้วก็คุณจะต้องจดจำมากินร้านนี้แล้วคุณจะลืมไม่ลงนะฮะอร่อยมากเธอฉันขอพูด นครศรีด้วยไง
ค่ะนครศรีธรรมราช
ด้วยความเป็นนครศรีจะแกงอร่อยแซ่บอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆในกรุงเทพเนาะ มาที่นี่ค่ะแล้วทำไมไม่ใส่ชื่อร้านว่าเป็นร้านสาวข้าวแกงใต้ใช้ชื่อตัวเองไปเลย
ตอนนั้นทำกันหลายคนเลยค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็เลย ยาวนานนะฮะเพราะว่าอยู่ยงคงกระพันมันเปลี่ยนเปลี่ยนคนจะได้เสิร์ชหาได้ง่ายขึ้น
ก็เลยใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่ตอน ใช่แต่ชื่อนี้ก็ดีนะชื่อนี้ดีคือ
อ่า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 
ขึ้นขึ้นเป็นร้านแรกที่เราเรียกหาแถวนี้เลยอะค่ะ
อืมใครมาย่านเกษตรบางเขนเนาะอืม
ใช่ ใช่ค่ะเป็นเป็นชื่อที่หาง่ายแล้วพอเราพิมพ์คำว่าข้าวแกงมันจะเป็นตัวอักษรตัว
อืม อืม
รองจากกอไก่ไง
อืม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 อร่อย
มันก็มันก็จะขึ้นเลย
อืมแล้วตรงเนี้ยทุกคน กินเสร็จใช่ไหม ที่นอนตรงนี้ก็มีฮะบ้านคุณหมอ บ้านคุณหมอโฮสเทลฮะนอนบอกได้เลยว่านอนสบายมากเธอ ผู้ชายหล่อด้วย
<laughs> ที่สำคัญผู้ชายหล่อ
จริง มีคนหนึ่งมาจากสตูลฮะ ไม่รู้อีก <laughs> หน้าตาดีหุ่นดีถอดเสื้ออาบน้ำห้องเดียวกัน
หวา
ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ในห้องไงนี่วันคราวนี้ปีนี้มานอนห้องรวมไงฮะ ท่านมันก็จะเห็นชายหนุ่มเยอะหน่อย อ่ะป้อนทุกคน อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยจ้า
นี่ร้านนี้ตรงนี้จะมีร้านข้าวมันไก่ขาหมูด้วยนะบ้านสองเนคือเนอะไรฮะ
อ๋อลูกสองคนนะคะ
ลูกสองคนค่ะชื่อเน
ของเนจ้าเนเน่จ้า
ชื่อเนหมดเลยเหรอเนเน่กับ
เนกินจ้า
เนคิน
เนคินอุ้ยตั้งใจเข้าใจตั้งชื่อ
ลูกของพี่ชายจ้า
นี่ฮะแต่วันนี้เขาหยุดนะฮะเขาหยุดฮะหยุดพักผ่อนเอาไปขายหมูย่างงานเกษตรแฟร์หรือเปล่าไม่รู้ฮะ
จ้าไปขาย
ไป
อร่อยมาก อืมไม่แต่ชอบมากบ้านคุณหมออะ ที่พักดีมากแต่ข้างล่างเป็นคลินิกหมอฟันนะ
เปิดไม่รอด
อืมเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดไม่รอด ไปประจวบมาก็ไปเจอผู้ชายหน้าตาดี เป็นลูกครึ่งอิตาลี ไปเชียงใหม่มาก็เจอฝรั่งเดินถอดเสื้อหุ่นดีถ่ายแล้วก็คลิปยอดวิวปังมาก
อ๋ออันนั้นนะ
เวลาเป็นคลิปที่เซ็กซี่ผู้ชายหล่อๆเนี่ยคนจะเข้ามาดูเยอะ เราก็เลยพยายามขายจุดนี้เหมือนกันไงนอกจากจะแบบมาพักบ้านคุณหมอโรงแรมดีๆมาเจอร้านแกงใต้อร่อยๆงานแฟร์ใหญ่ๆระดับชาติแบบเกษตรแฟร์เนี่ยบางทีเราก็ต้องมีคลิป ที่ยั่วยวนให้คนแบบเข้ามาดู อะไรที่แบบผู้ชายหล่อหุ่นดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยคนก็จะเข้ามาดูเพื่อจะให้ช่องของเราอ่ะมีความเป็นบันเทิงมากขึ้นไง
ใช่ใช่
จะมากินอย่างเดียวอร่อยอร่อยอย่างเดียวอย่างเงี้ยใช่ไหมบางทีเขาก็แบบนี่มายั่วอยู่ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยหรือมานอนที่พักดีๆเดี๋ยวเขาจะหาว่า อีนี้โดนจ้างมาหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยโดนจ้างมาโปรโมทหรือเปล่าทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยอะไรดีจริงเราถึงจะมาบอกต่อ อะไรไม่ดีเราก็ไม่บอกต่ออย่างที่เคยเล่าให้ฟังไงร้านแกงใต้ที่ประจวบอยู่ร้านนึงไง อันนั้นเราก็ไม่เอานะถ้าไม่น่ารักกับกับผู้บริโภคแต่เราก็ไปเจอร้านที่ดีก็คือแกงใต้พัทลุงที่ประจวบอันนั้นอร่อยจริง อันถ้าเกิดใครประจวบไปประจวบต้องไปแกงใต้พัทลุงเท่านั้นอร่อยมากแต่ถ้าเกิดมาเกษตรย่านบางเขน <laughs> อุ้ยสำลักเลย สำลักความอร่อยฮะต้องมานี่หาแกงใต้นี่อวยนะบอกตรงๆว่าอวยก็บอกยอมรับฮะเพราะชอบมากทุกคน เราทำความดีด้วยการบอกต่อสิ่งดีๆไง ถูกไหม มันประเมินค่าไม่ได้นะวันวันหนึ่งบางคนทำอะไรอ่ะ เออทำอะไรบ้างประโยชน์กับสังคมก็ไม่ทำนะบางคนท่านต้องช่วยกันบอกต่อสิ่งดีๆเจอแกงใต้อร่อยอร่อยอย่างนี้เราก็จะบอกต่อ นะฮะ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศ ปีละครั้งแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากมาช่วงเกษตรแฟร์ ร้านตรงนี้สาวแกงใต้ก็รออยู่ใช่ไหมฮะมีทุกวันหยุดหยุดวันไหนบ้างไหม
มีทุกวัน ค่ะ วันไหนถ้ามีธุระก็อาจจะมีพักบ้างค่ะ
อืมพักบ้าง
พักบ้าง
อืม นะฮะ แล้วเป็นไงบ้าง
ช่วงนี้ก็โอเคอยู่นะคะ
มีแต่คนบ่นเศรษฐกิจไม่ดี
มีแต่คน
แต่แต่แกงใต้ก็ยังอยู่ยั้งยืนยง
แต่แกงใต้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
เอออยู่ได้ด้วยคุณภาพไง นะฮะ
ใช่ใช่อยู่ได้ด้วยคุณภาพ
คุณภาพจริงๆนะไม่ได้อวยเพราะว่าแกงใต้เนี่ย แกงใต้มันมีความเป็นสมุนไพรขมิ้นเห็นไหมอันเนี้ยต้านโควิด
ใช่ค่ะเขามีขมิ้น
อันนี้ก็ไก่ต้มขมิ้นเห็นไหมมีแกงเผ็ดมันก็เรียกว่าแกงอะไรนะแกงกะทิ
แกงแกงกะทิไก่ลูกกล้วย
แกงกะทิไก่ลูกกล้วยทุกคนลูกกล้วยฮะ
ลูกกล้วยลูกกล้วย
ใครเกิดเป็นคนใต้ได้กินแกงใต้ยิ่งกินแกงใต้เก่งนี่โอ้โหยิ่งโชคดีเลยทุกคน นั่นคือพิสูจน์ให้เห็นถึงความเขาเรียกว่ามีบุญนะ ได้กินคุณภาพด้วยอร่อยด้วยแล้วก็มีความเป็นสมุนไพร herbal เห็นไหมเลิศมากทุกคนเดี๋ยวจะเข้าเกษตรแฟร์แล้ว อ่ะ นี่ฮะทุกคนงานเกษตรแฟร์ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยแยกเกษตรจ้า เลิศมาก เดี๋ยวเราเข้าไปงานเกษตรในคลิปหน้านะครับ ทุกคนนี่คือแกงใต้อยู่ตรงนี้เองเห็นไหมเห็นชัดมาก